ใครตามหาตัวจอยเสริมนะครับที่ใช้แบบไฮบริดนะจะเอาเสียบกับตัว Nintendo Switch 1 หรือว่า Nintendo Switch OLED ก็ได้ แล้วก็ใช้อารมณ์เหมือนเป็น Pro Controller เลยนะครับ ใช้เป็น controller ปกติได้ทั้งตัว Switch 1 แล้วก็ Switch 2 ทาง Omlet นะครับเขาส่งตัวนี้มาให้ลองนะ Switch Super Joypad Controller เป็นจอยที่สามารถสั่นได้นะครับ แล้วก็ตัว controller ทั้งสองข้างเนี่ยมีแบตเตอรี่ built-in ในตัว สามารถต่อเชื่อมแบบไร้สายได้เลยนะ ถือแยกกัน 2 มือ แล้วก็การชาร์จนะครับสามารถชาร์จแยกได้เลยนะ เพราะว่าตัว controller ทั้งสองข้างเนี่ยก็มีพอร์ต USB-C มาให้ แล้วก็ตัวก้านตรงกลางเนี่ยก็มีพอร์ต USB-C แยกเหมือนกัน เสียบชาร์จได้ทุกอันเลยครับ จอยตัวนี้นะครับเป็น Hall Effect นะเขาเรียกว่า Hall Elite นะครับผมเขาบอกว่าเป็น Drift Free Joystick ก็คือไม่ drift นะ ใช้ไปลืมการ drift ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวก้านอนาล็อกสองข้างพัง ก็ตัวอนาล็อกเนี่ยก็มีมาเปลี่ยนให้อีก 2 แบบด้วย ชอบไหนถนัดแบบไหนก็เปลี่ยนได้ มีปุ่มเสริมมาให้ด้านหลัง 2 ด้านนะครับ โดยที่เจ้าตัวปุ่มเสริมเนี่ยต้องกำหนดค่านะครับให้ตรงกับด้านที่เราจับเท่านั้นนะ เช่นกับจอยด้านขวานะครับที่มีปุ่ม ABXY แล้วก็สามารถกำหนดเป็นปุ่ม ABXY ได้ แต่ถ้าจอยด้านซ้ายนะครับเราอยากจะกำหนดเป็นปุ่ม ABXY แบบนี้ทำไม่ได้นะครับ ตัวจอยตัวนี้ยังมี gyro มาด้วยนะครับ สามารถเอียงจอยเล่นได้ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเล่นอนาล็อกธรรมดาแล้วไม่ถนัด แล้วก็ตัวจอยเนี่ยมีไฟเสริมมาให้ทั้งสองข้างนะครับ เป็น RGB ring ใช้ได้ทั้งส่องแสงตอนกลางคืนนะครับ หรือว่ามองในแง่ความสวยงามก็ได้เหมือนกัน แล้วก็การสั่นนี่สะใจมากเลยนะครับ เขาบอกว่าเป็น Dual Vibration Adjustment นะลุงแมวลองแล้วก็รู้สึกว่าสั่นได้สะใจจริงๆ แล้วก็ที่ grip นะครับ ตัวจับเนี่ยก็เรียกว่าจับได้ถนัดมือมากนะ ตัว grip มีขนาดใหญ่นะครับ จับถนัดรู้ไหมว่าจับถนัดอาจจะมากกว่าตัว Pro Controller ของตัว Nintendo Switch 2 อีกนะ มันแน่นๆนะครับ มันใหญ่ๆสะใจดี แล้วก็สามารถตั้งปุ่ม Turbo Mode ได้ด้วยนะครับผม แบบใครอยากจะเก็บเวลนะครับ กดแล้วให้มันเบิ้ลปุ่มเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน ถามว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าจับถนัดมือนะ แล้วก็อนาล็อกสองข้างเนี่ยก็เคลื่อนไหวได้ดี ตัว trigger ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ใช้ได้สบายอยู่แหละ หรือพูดในแง่นึงนะครับ ถ้าเกิดใครซื้อไปใช้กับตัว Nintendo Switch 1 หรือว่า Switch OLED เนี่ยก็สามารถใช้ได้แบบ Full Feature เลย แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปใช้กับ Switch 2 นะก็แน่นอนว่าต่อแบบ Bluetooth เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ เหมือนตัวจอย Pro Controller ทั่วไป แต่ว่าก็จะติดนิดเดียวเหมือนกับจอย Switch 1 ทั่วไปนะ คือไม่สามารถ wake เครื่องได้ ท่านผู้ชมก็จะต้องเปิดปุ่ม Home บนตัว Switch ก่อนนะครับ แล้วถึงจะใช้ตัวจอยตัวนี้ได้นะ ก็แน่นอนนะครับสองข้างของจอยเนี่ยมันเป็นระบบแบบรางล็อกนะ ซึ่งเป็นของ Switch 1 ก็จะไม่สามารถใช้กับตัวแม่เหล็กของ Switch 2 ได้นะครับ มันเป็นคนละระบบกัน มีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าจะได้ใช้กันนะครับสำหรับคนเล่น FPS บน Switch ก็คือสามารถปรับการกดลึกตื้นของ Trigger ได้ด้วยนะ แต่ก็เป็นอีกจอยหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่ลุงแมวว่าราคาดีแล้วก็จับถนัดมากเหมือนกันนะสำหรับคนเล่น Switch 1 ครับผม